กรอบ
อืม อร่อยมากอร่อยมากหอมเหมือนเหมือนวันแม่ รายการนี้เป็นความสามารถของลิ้นพวกเราสองคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม
อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย อยู่ที่ไหนจะตามไปชิมแซ่บแค่ไหนจะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป ต้องไปชิมให้รู้อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย
สวัสดีครับอร่อยเด็ดเข็ดด๋อยวันนี้
สวัสดีค่ะ อยู่กันที่ย่านบางลำพูค่ะ
ถูกต้องครับบางลำพูนี่เป็นย่านที่แบบว่าเก่าแก่มาก
เก่าแก่มากๆเลย
ของเด็ดๆเนี่ยเขาว่าเยอะมาก
ใช่เลย
ตามเพจรีวิวต่างๆนี่ขึ้นแบบปึ๊บปับปึ๊บปับปึ๊บปึ๊บปับปึ๊บปับปึ๊บปับเลย
ใช่เลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่ามีร้านไหนบ้างที่เป็นร้านที่เด็ด
และมันจะเด็ดจริงหรือไม่เนาะ
ไปร้านแรกเลยอยู่ตรงหัวมุมตรงนี้เลย
เออถูกต้องร้านแรกคือร้านอะไรฮะดิม
Okay.
PatonggoCafe ค่ะ
อ๋อปาท่องโก๋คาเฟ่เอาปาท่องโก๋คาเฟ่นะคือแปลกมากเขาเอาปาท่องโก๋อ่ะแบบปาท่องโก๋ธรรมดาของพวกเราเนี่ยนะแล้วข้างบนก็จะมีท็อปปิ้งเช่นแบบว่า
ทะเลหมูแดง ไปไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
เออ
พี่หนูอยากลองหน้าแปลกๆอย่างเงี้ยแนะนำมาไหนดีคะ
ได้ ส่วนมากมันจะเป็นแบบอ่าปังโกยำไหม
โอ้โอยำโอ้โอยำ
ใช่มันจะเป็นแบบนี้ปังโกยำทะเล
หรอ
ใช่ถ้าชอบเป็นหมูก็มันจะเป็นหมูแดง
ที่คนเขาสั่งกันเยอะๆคือ
อ่าส่วนมากมันจะเป็นยำแล้วก็หมูเส้นครับผม
ยำ เอา
ยำกับหมูเส้นเหรอถ้าอย่างนั้นหนูลองปลาต้องโกยำหนึ่งปลาต้อง
ใช่ ครับ
Okay.
โกหมูเส้นหนึ่ง
อ่า
โอเค
แล้วก็ปลาต้องโกธรรมดาหนึ่ง
เอาละมาแล้วนะครับผมนี่คือ ปลาท่องโก
<laughs> เดี๋ยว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  ดูดูเผินๆนะไม่มีอันนี้นะอ่ะยำค่ะคุณยำหมูสับยำทะเลอย่างนี
เออ ทะเลห้มูสับอันนี้
อันนี้คือหมูฝอย
หมูฝอยแล้วข้างล่างอาจจะเป็นแบบ
เกี๊ยวซ่า
something
<laughs>
นี่คือร้านปาท่องโก๋คาเฟ่นะเปิดมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าหกแปดนะปีนี้ก็ครบ
ห้าสิบกว่าปีอะ
ห้าสิบสามปีป่ะ
ลองกินอันแปลกก่อนไหมเตรียม
ลองเอ็นกันปกติก่อน เชื่อพี่กายอันนี้ก็คือปาท่องโก๋สังขยาแต่ที่นี่เนี่ยเขาทอดและเขาย่างคือไม่ให้มันอมน้ำมันมันจะกรอบนานเขาบอก
ปลาต้องโกะสังขยา ออก สี่สิบห้าบาท อุ้ยกรอบมากเสียงน่ากินมาก
สังขยาอร่อย ปาท่องโก๋ก็อร่อย กรอบ
อืม
ปาท่องโก๋อร่อยมากปาท่องโก๋คือกรอบแต่ข้างในเหนียวเหนียวแต่สังขยาเขาไม่หวานนะ
อืม ไม่หวานหอม
พอกินพอกินด้วยกันแล้วมันแบบมันมันมันดีอ่ะ
พอดีพอดีอร่อย
อร่อย
ปาท่องโก๋สังขยาเด็ด
เด็ดแต่เดี๋ยวก่อนช้าก่อนเรายังมีความแปลกที่รออยู่
อันนี้นะคือปาท่องโก๋ใช่ไหมเข้าไปทอดเสร็จปุ๊บพอทอดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีแบบน้ำพริกเผาราดก่อนพอน้ำพริกเผาราดเสร็จปุ๊บเขาก็เอาหมูฝอยมาโรย
จริงๆถ้านึกภาพมันก็เหมือนแบบแซนด์วิชอะ
แซนด์วิชหมูฝอยไม่ว่าจะมาทำเมนูอะไรเขาก็เอาปาท่องโก๋มาย่างหมดนะ
อืม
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 ได้มากเลย
อร่อยมากอร่อยมาก
มันแปลกมากที่มันเข้ากันได้
เฮ้ยดีเข้ากันนึกภาพเหมือนกินเครปแล้วแบบปาดแบบน้ำพริกเผาแล้วใส่หมูฝอยแต่อันเนี้ยมันอร่อยกว่าหนูว่าเพราะแป้งมันมี
อร่อยมาก
texture แป้งมันดี
อืม
ได้
พริกเผาอร่อยด้วย
เวอร์มากเด็ด
เด็ด
แต่
แต่อันนี้แปลกสุด อุ้ยมีปลาด้วย อุ้ย
พี่กาย
เพิ่งเห็นมีปลา
ไปกันใหญ่แล้วอันนี้ไปกันใหญ่แล้ว
อันนี้ยำทะเลนะปลาต้องโกยำทะเล
จานนี้ก็หกสิบบาท
หกสิบบาทเหมือนกัน
ให้หมูสับด้วย
บีบมะนาวปะวะอยากรู้
ให้หมูสับด้วย
วันนี้มีมีน้ำปลา มีมะนาวอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นยังไง
มันแปลกเกินไปนิดนึงถามว่ารสชาติโอเคไหมโอเคแค่นี้ปลาท่องโกะมันจะกรอบอ่ะมัน
มันนิ่ม
มันนิ่มแล้วไงจะเอาอะไรเอากุ้งปลาหมึกหรือปลาปลา
เออให้กล้ามาเหอะ
นี่ บาร์บีคิว <laughs> บาร์บีคิว
มาก
เอางี้สำหรับกายอันนี้นะกินปลาท่องโกะไปเลยหรือกินยำไปเลยแบบมันไม่ต้องเอามารวมกันนะคือมันไม่ได้ทำให้อร่อยขึ้นหรืออร่อยน้อยลงอ่ะมัน
Okay.
อร่อย
สำหรับพี่กายกายให้ดอยก่อน
อร่อย แค่แปลกแต่ถามถึงความเสียดายปลาต้องโกเพราะปลาต้องโกมันอร่อยที่มันกรอบพอมันไปเจอน้ำยำมันนิ่มอะเสียดายถ้าจะกินจริงๆไปกินอันนี้ที่เป็นพริกเผา
มันยังกรอบอยู่
มันยังได้ texture ของปลาต้องโกที่มันอร่อยแต่อันเนี้ยหนูให้ดอยก่อนเสียดายปลาต้องโก
อืม
ดอยค่ะ
เอามาแหม่มต้มยำกุ้งนะตอนนี้ติดเพจติดรีวิวเยอะแยะเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาสั่งเมนูเดียวเท่านั้นเมนูที่ติดรีวิวนั่นก็คือต้มยำกุ้ง นี่ฮารุต้มยำกุ้งพี่กายไปจัดมาให้แล้ว
น่ากินมาก
หนูชอบต้มยำกุ้งที่สุด
หนูชอบมากขออะไรก็ได้ต้มยำกับ
รู้ไหมเขาทำแบบไหนเขาเอาพวกเครื่องนะเห็ดพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาใส่น้ำไปก่อนเว้ยแล้วหลังจากนั้นอ่ะเขาก็จะใส่แบบนมใส่พริกเผาใส่อะไรสัก
ข้าวเปล่า เขาใส่มันกุ้งไงเพราะมันดูเข้มข้นมาก
ใส่มันกุ้งเยอะมากชามนี้นั่นคือหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เท่าไหร่ โอ้พี่กายกุ้งใหญ่มาก
กุ้งใหญ่มากสำหรับร้านที่แบบเป็นสตรีทฟู้ดนี่คือถือว่าวัตถุดิบคือดูดีอ่ะแต่ฮารุชิมปุ๊บฮารุจะรู้เลยว่ามันจะเด็ดหรือมันจะดอย
โอ้โห กินเยอะมาก อืมข้น
โอ้ก็ใช่น้ำข้นไง
ไม่ใช่ มันข้นแบบมันกุ้งอ่ะอุ๊ยดีแต่อันเนี้ยมันคือ
ดูมันกุ้งเนี่ยเป็นก้อน
ดูมันกุ้ง พี่กายมันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นอยากให้กิน เนี่ย
อืม มันกุ้ง
มันมัน มันคือต้มยำกุ้งแบบมันกุ้งอะน้ำข้น
มันกุ้งชันมาก ต้มยำมันกุ้ง
เออต้องเรียกอย่างนี้เลยทำไมเรามาข้าวสารหลายรอบทำไมเราไม่เคยกิน
ไม่เคยกิน แล้วเดินผ่านร้านเขาเป็นร้อยร้อยรอบแล้วอะ
อร่อยมากโคตรเด็ด
โคตรเด็ดเลยไม่กินได้ไงวะ หรือสมัยก่อนเขาไม่มีชื่อร้านเราก็เลยไม่รู้
พลาด หลังจากนี้จะกิน
แต่หลังจากนี้อย่าลืมกันนะครับชื่อของเขานะชื่อร้านเขาชื่อว่าแหม่มต้มยำกุ้งคือถ้าใครเคยมาข้าวสารนะครับมันจะมีตึกจอดรถกทมอยู่อะแล้วข้างล่างไอ้ตรงตึกตึกจอดรถกทมเนี่ยมันจะมีร้านแบบเหมือนร้านอาหารตามสั่งแบบเรียงกันเยอะๆอันนี้คือหนึ่งในร้านนั้นพลาดไม่ได้ป้ายเขาใหญ่มากแหม่มต้มยำกุ้งคืออยู่ตรงนั้นเลย
ทับทิมกรอบร้านทับทิมกรอบสยาม
ทับทิมกรอบ ถ้วยนี้เท่าไหร่นะ
สี่สิบห้าที่รัก ราคาแพงเลยอะ
ทำไมแพงจังอะปกติพวกนี้มันประมาณยี่สิบไม่ใช่หรอ
หรือว่าถ้วยมันเยอะไอ้ถ้วยมันใหญ่แต่ว่าอันเนี้ยคือ Amazing นะแห้วไม่เท่าไหร่หนูชอบอันนี้มาก
แห้ว มะพร้าว
มะพร้าวแก้วมะพร้าวแก้ว
เรียกอยู่คนเดียวป่ะเนี่ยมะพร้าวแห้ว
search search
มะพร้าว
อ้าว
มะพร้าวแก้วอะไรวะ
อ้าวแล้วดีพูดตั้งนานทำไมดีไม่บอกพี่ปล่อยให้พี่พูดอยู่ตั้งนานทับทิมกรอบสยามนี่สี่สิบกว่าปีนะร้านนี้นะ บ้าอร่อยโอ้ยน้ำไม่ใช่อร่อยน้ำกะทิหอมแป๊บนึง
เหรอ
อืมหอมแบบหอมมากหนูอยากกินอันนี้ อืม อร่อยมากพี่กาย
ขนาดตอนนี้กลัวหวานมากเลย
ไม่หวานหอมกินแล้วสดชื่นแต่ทับทิมกรอบกับน้ำคือทับทิมกรอบกรอบแบบกินแล้วแบบ สดชื่นแบบ
อืม
ไหม
ทับทิมกรอบอร่อย
กินน้ำมันเนี่ย
ไม่หวาน
ไม่หวานเลยหอม
อืม
หอมเหมือนเหมือนวันแม่เหมือนวันแม่
กินเป็นน้ำอะ มันคือควันเทียน
ไม่ หอมแบบดอกไม้วันแม่อะ
มะลิ
มะลิ
มันหอมควันเทียน
หอม ไม่ใช่ ไม่ใช่ หอมมะลิวันแม่อย่างนั้นเลย
ไหนมะลิอยู่ไหน
เดี๋ยว search เลย
อร่อยไหมอร่อยสี่สิบห้าบาทแพงไหมแพงแต่ก็โอเคอ่ะ
อร่อยมาก แต่หนูซื้ออ่ะเอางี้ก่อน
มันอร่อย โอ้คนหนูรวยอ่ะโอ้คนหนูรวยอ่ะ
ไม่มาอร่อย นะ
อะไร
ทับทิมกรอบเป็นขนมหวานไทย ทับทิมกรอบสีแดงใสเมื่อเคี้ยวแล้วกรอบ มันด้วยรสชาติของแห้ว
มีน้ำเชื่อมที่ทำจากน้ำตาลทรายลอยด้วยดอกด้วยดอกลอยด้วยดอกด้วยดอกอ่ะสรุปจบนะมีดอกมะลิตบมือให้ฮารุค่ะ ทับทิมกรอบมะลิมะลิมะลิไม่ใช่
ทับทิมกรอบสยาม
ทับทิมกรอบสยาม
เปิดมาแล้วสี่สิบกว่าปี
เออไปกินนะอร่อยจริง
เออแต่อร่อยจริงคุ้มค่ากับสี่สิบห้าบาทที่จ่ายไปเออเรากินแล้วเรารู้เลยว่ามันไม่ใช่คุณภาพแบบนี้เพราะฉะนั้นขอโทษด้วยที่แกล้งไปตอนแรกว่าเออมันสี่สิบห้าบาทแต่ว่าเข้าใจแล้วมันสี่สิบห้าบาทรู้สึกผิดมากเลย
รสชาติไม่เหมือน อ้าวร้านต่อไปอะไรคะ ลูกชิ้นหมูธงชัย มึงกูไม่ไหวกับลูกชิ้น
อ๋อ ดีม ดีมาแล้วกับลูกชิ้น
นี่น้องพี่ให้ดูร้าน
อยากรู้
ถ้าคือถ้าเราไม่รู้นะ ว่ามันเป็นร้านอะไรร้านเก่าแก่นี่เห็นลุงใส่เสื้อสก๊อตไหม
เออ
ถือเก้าอี้สีแดงเอ้ยสีน้ำเงินอยู่นี่คือร้านของแก
นี่คือเราเป็นออเดอร์สุดท้ายตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นนะเขาปิดแล้วอะ
ปิดปิด
ขายหมดอันนี้ที่ใส่น้ำจิ้มมาแล้วคือลูกชิ้นเนื้อ
เนื้อไม้สีแดงจะเป็นลูกชิ้นหมูนี่ไม้สีแดงลูกชิ้นหมู
อ๋อ
ส่วนไม้เนี่ยจะเป็นลูกชิ้นเนื้อไม้ละเท่าไหร่นะ ไม้ละสิบบาทเนื้อก็สิบบาทหมูก็สิบบาท ลูกชิ้นของเขาขายมาอยู่ตรงนี้นะขายมานานมากเลยนะ
อันนี้เนื้อก่อน
อ่ะเนื้อเอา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 แบบไม่จิ้มก่อนนี่เนื้อ
สิบบาท เนื้อ โอเค เฮ้ยอร่อย
ตอนแรกก็เข้าใจว่ามันคือลูกชิ้นธรรมดานะ
อร่อย
ไม่แต่ไม่ได้แน่น
ขอลองแบบใส่น้ำจิ้มหน่อย
เขาเนี่ยอยู่ที่ว่าน้ำจิ้มเขาเด็ดหรือเปล่า
หวาน ไม่เผ็ดหวาน
ไม่ชนเหมือนแกเอาน้ำจิ้มไก่แล้วมาผสมผสานกับอย่างอื่น
เหมือนเบส ใช่เหมือนเบสเป็นน้ำจิ้มไก่ขอลองหมูได้ไหมหมูมันจะเป็นไม้สีแดง
ขนาดหนูไม่ค่อยชอบกินลูกชิ้นเนื้อนะ
เออ ไม่ลูกเนื้อกินมันไม่แรงมาก
เออ
อร่อย อันนี้หมูนะคะ หมูกับเนื้อหนูชอบเนื้อเอาที่รักชิม เนื้อมันมีกลิ่นเนื้อ ที่หอม หนูชอบเนื้อหนูหนูว่าเนื้ออร่อยกว่า
อืม เนื้ออร่อยกว่า
แต่ถ้าเกิดว่าคนไม่กินเนื้อกินหมูอะหมูเขาก็อร่อย
อืมอีกอันหนึ่งที่ร้านนี้อร่อยเตาปิ้งของแกเป็นเตาปิ้งปิ้งถ่านใช่ไหม
ถ่าน
เออ
กลิ่นมันแบบกลิ่นมันแบบ
กินมันเป็นถ่าน
เออกลิ่นมันเหมือนแบบไม่ไหม้กลิ่นถ่าน
ใช่เป็นไม่ไหม้ถ่าน
ลูกชิ้นหมูธงชัยถ้าใครนึกไม่ออกนะว่าร้านอยู่ตรงไหนนะอยู่แถวโจ๊กเก้าหม้ออยู่แถวสเวนเซ่นอยู่แถวซุกี้
ไอ้ตรงวงเวียนอะ
ที่ วงเวียนส่วนตัวชอบกินเนื้อมากกว่าให้เนื้อเด็ด
เด็ด
จริงๆแล้วเราตั้งใจจะมากินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาในง่ำด้วยแล้วก็ขนมจีนน้ำยาตั้งหัวเสง
อืม
แต่ว่า
หมด
มาไม่ทันนะมันหมด
คือปกติเขาอะหมดห้าโมงโดยประมาณนะร้านปิดห้าโมงแต่วันนี้สี่โมงเขาก็หมดแล้ว
ใช่นี่ห้าเราไปถึงประมาณเกือบเกือบห้าโมงอ่ะคือไม่ทันละขายดีมากอีกสองร้านขอติดเอาไว้ก่อนนะแต่ว่าติดในรีวิวแบบห้าเพจเหมือนกันดูอะไร
อย่างนี้มีรุ่นพี่พี่ที่เขาอยู่บางลำพูมา
รุ่นพี่
เออ
ตั้งแต่เขาบอกว่าแนะนำผัดไทยร้านนี้
เฮ้ยไม่มีร้านไม่มีชื่อร้านเลยเหรอ
ใช่แต่ว่าขายมานานมาก
ไม่มีชื่อร้าน
ขายมานานมาก
ไปสิครับ
เราก็ลองสิ
นี่นะคือร้านผัดไทยที่รุ่นพี่พี่อ้ำบอกมาว่าเราจะต้องมาเพราะถ้ามาย่านนี้แล้วไม่มาที่เนี่ยมันเหมือนยังไม่ถึงยังไงไม่รู้อ๋อนี่ไงมีชื่อร้านผัดไทยนานาคือตอนแรกดูตรงข้างหน้าร้านอ่ะมองไม่เห็นชื่อร้านเปิดมากี่ปีแล้วครับ
รุ่นที่สามอะค่ะ
โอ้โหรุ่นที่สาม
ก็เจ็ดสิบกว่าปี
เจ็ดสิบกว่าปีผัดไทยนี่อยู่มาเจ็ดสิบกว่าปีแล้วนะครับผัดไทยครับผมสูตรเด็ดของพี่เลยครับหนึ่งจานครับ อ้าวเราได้ผัดไทยเรามาแล้วไปขึ้นรถมาแล้ว
น่ากิน
สรุปร้านเขาชื่อผัดไทยนานาอันนี้ เจ็ดสิบห้าบาท แล้วแต่วันวันนี้เจ็ดสิบห้าถ้าวันพรุ่งนี้กุ้งตัวใหญ่กว่านี้ก็คือแปดสิบบาท ผัดไทยเจ็ดสิบห้า แปดสิบบาทนะครับพี่น้องครับแอะ
แต่ถ้าไม่เอากุ้งอ่ะ
ไม่เอากุ้งไม่ได้ดูไม่ได้ดู จริงๆอ่ะมันไม่น่าดังหรอกเพราะว่าเขาเปิดมาไม่กี่ปีเอง
กี่ปี
แปดสิบปี
บ้า
จริงเจ็ดแปดสิบปีเขาบอกรุ่นที่สามอันนี้คือแบบไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอะไรเลยบีบมะนาวอย่างเดียว
บีบมะนาวอย่างเดียว
แต่เส้นมันเหมือนขาดขาดไหม
ใช่เส้นมันดูขาด
ตอนตอนแรกมันไม่ขาดแต่แกขยี้ซะเยอะเลยอ่ะ
เธอชวนคุยไงหนูนอนดูอยู่
ก็ไม่ได้คุยอะไรนานนะ ตอนแรกเขาแบบ ออกแนวโกรธๆเรานิดนึงด้วย เธอเป็นใครอ่ะเธอเธอเป็นใครอ่ะมาถ่ายปกติเขามาจากไหนอ่ะเธอมาจากไหน
อร่อย แต่
อุ้ยมีแจกว่ะ
ชิมก่อน อร่อย อ่ะ อร่อย ไม่ได้ไม่อร่อย
Okay.
รสชาติมันเข้มข้นอยู่
อุ๊ยอร่อยเลย
อร่อย
เผ็ดเข้มข้นแต่แต่อย่างเดียวเลยเส้นมันขาดเส้นมันขาดเส้นมันขาดรสชาติคือดีมาก
อร่อยเลยอ่ะ
อร่อยเลยแต่เส้นมันขาดไปนิดนึงเท่านั้นเอง
อืม รสชาติโดยรวมโอเค
ใช่กุ้งก็ใหญ่มากสดไหมอ่ะให้ชิมแต่ดูจากมันที่อยู่รอบตัวกุ้งแล้วน่าจะสดเลย
อืม
ดีสดมาก
สด อร่อย
ดูแน่นเลย
อร่อยเลยอ่ะ โดยรวมอ่ะ ถ้าตัดเรื่องเส้นออกอ่ะ โอเค
แต่แปลกนะปกติเราจะเป็นเส้นจันทร์ร้านนี้มีเส้นจันทร์และเส้นเล็กผสมกันนะ
ใช่
อันนี้คือเส้นอะไร
เส้นเล็ก
มาถือ
อ๋อ ไม่ใช่ จริงๆแล้วมันขาด
มันจะขาดบ้านเลยตรงขนาดนี้ไม่มันไม่ดอยอ่ะมันอร่อยมันอร่อย
มัน ผัดไทยนานามันไม่ดอยมันไม่หน่อย มันติดได้แค่เรื่องเส้นอย่างเดียวเด็ด
อืม
อ่ะ
เด็ด
ถือว่าเราปิดเทปอย่างสมบูรณ์แบบ อร่อยเด็ดเข็ดด๋อยวันนี้บางลำพู ถือว่าดีมากอยู่ดีก็ไปเจอร้านแบบเอ๊ะอะไรเนี่ย
ดีมาก
ไม่ได้อยู่ในความคิดเรา
แต่ว่าอร่อยถึงแม้ว่าจะมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยที่ผิดที่กายเองที่ไปคุยกับเขา
แต่ว่าอร่อย ใช่ ก็มาตามรอยเราได้
อืม
ลองดูนะ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกถ้าเกิดกินแล้ว อันไหนถูกปากเหมือนเราอันไหนไม่ถูกปากเห็นด้วยไม่เห็นด้วยบอกเราได้นะจ๊ะ คอมเมนต์กันมาเยอะๆ
ได้ ครับผมมีที่ไหนแนะนำก็บอกมาได้ด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้นะเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ พวกเราไปก่อนเนาะ
อยู่กันในรถมานานๆแล้วเดี๋ยวขอไปก่อนนะครับผม
บ๊ายบาย